สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม สี่ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะ ก็จะมีเอ่อ เอตเลติโกมาดริด เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นเมืองแมนเชสเตอร์ นี่ก็เป็นเมืองมาดริดนะครับผม โอเค เป็นสี่ทีมที่น่าเปิดสุดๆไปเลยนะ เป็นสี่ทีมที่เป็นสี่ทีมที่สุดอะคือต้องเปิดอะนะครับผม เอตมาดริดก็เอาเรื่องอยู่นะ นะฮะ เรอัลมาดริดก็ต้องจัดว่ะนะผมแมนซิตี้ก็ต้องเอานะแมนยูก็ต้องอืมนะผมต้องจัดทุกแพ็คจริงๆนะผมชุดนี้ฮะวันจันทร์นี้พันสองร้อยทองเสียแน่นอนนะครับผม โอเคนะผมมาเราเริ่มจากข้างบนลงมาล่างแล้วกันนะเอาจากสเปนก่อนนะผมมานะผมเอาเอตเลติโกมาดริดก่อนแล้วกันนะมาคนแรกก็จะเป็นอ่าโอบลักนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสี่บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะด้วยตันเก้าห้ามีพลังการยิงแปดเก้ามีกระโดดเก้าสองนะฮะกระโดดเก้าสองแข็งแกร่งเก้าสองนะฮะมีตันทุกอย่างนะค่าพลังโกตันทุกอย่างยกเว้นปัดบอลนะผมยกเว้นปัดบอลเนี่ยไม่ตันนะครับผมโอบลักแต่เก้าห้านะขึ้นเก้าห้าเหมือนกันนะผมโอเคลุยซัวเรสครับผมค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสองบอลดำตำแหน่งกองหน้าด้วยตันเก้าหกนะฮะเก้าหกทำเกมรุกเก้าหกจบสกอร์เก้าสามพลังการยิงเก้าสิบ วางโทรแปดเก้าเลี้ยงบอลแปดเก้าและบอลกับตัวเก้าสอง balance เก้าสี่ aggression เก้าห้าสองสั้นแปดห้าลูกตั้งเตะแปดแปดความโค้งแปดแปดนะฮะแข็งแกร่งเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ stamina แปดเก้านะนะผมเป็น feature ที่สามของซูเรสนะผมโอบลักเนี่ยน่าจะสามเหมือนกันสี่ป่ะโอบลัก feature ที่สี่นะครับผมโอเคแล้วก็ฟิลิปเป้นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่งกองหลังโรตันเก้าห้านะฮะมีหมุงเก้าสองกระโดดเก้าแปดทำเกมรับเก้าเจ็ด ball winning เก้าห้า aggression เก้าเก้านะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งเก้าสี่ stamina เก้าสองนะฟิลิเป้เก้าห้านะเป็น feature ที่สองนะครับผมโอเคแล้วก็คอเรียนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบอลดำตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะฟิลตันเก้าห้าตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ ยืนหน้าต่ำได้นะอยู่ที่เก้าสามนะฮะทำเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์แปดเจ็ดพลังงานยิงแปดห้าบอลทรงเก้าสี่เลี้ยงบอลเก้าห้าเล่นมากับตัวเก้าสอง balance เก้าสิบเอ็ด aggression แปดเจ็ดสองสั้นเนี่ยแปดหกเปิดบอลแปดห้าความโค้งแปดเจ็ด speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นเก้าสี่แล้วก็ stamina เก้าสิบนะฮะเป็น feature ที่สามหรือเปล่าตรงนี้ไม่โหลดว่ะอืมอืมอืม feature ที่สามนะผมคอเรียนะโอเค แล้วก็ยอเรนเต้นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกลางรุกเวลตันเก้าสิบสี่นะฮะเก้าสิบสี่ทำเกมรุกแปดหกจบสกอร์แปดห้าพลังการยิงไปแปดนะฮะบอลโทรนเก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลแปดแปดและบอลกับตัวเก้าสิบ มีกระโดดแปดแปด acceleration แปดแปดนะฮะ ส่งสั้นเก้าสิบเปิดบอลแปดหก แล้วก็ speed เก้าแปดเลยนะผมค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะฮะแล้วก็ speed ต้นแปดหกแข็งแกร่งแปดเจ็ด stamina เก้าหก stamina ค่อนข้างเยอะ speed เยอะคนนี้นะผมแต่กองกลาง <laughs> กองกลางมีพื้นที่วิ่งไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมโอเค เป็น feature ที่สองนะผมยอเรนเต้นะฮะ แล้วก็เจ้าฟิลิกครับผมก็เริ่มเริ่มโหดขึ้นมาแล้วนะค่าพลังเริ่มต้นที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งหน้าต่ำ ยูตันเก้าเจ็ดรอบนี้ ยืนกลางรุกเก้าห้านะฮะทำเกมรุกเก้าสิบจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดพลังงานยิงแปดเก้าบอลตรงเก้าหกเลี้ยงบอลเก้าเจ็ดเล่นมากับตัวเก้าสี่ balance เก้าแปด แล้วก็มีกระโดดแปดเจ็ดส่งสั้นเก้าสิบเปิดบอลแปดเจ็ดนะฮะแล้วก็มี speed แปดเก้า speed ต้นเก้าห้า speed ต้นค่อนข้างโอเคนะ นะฮะ stamina เก้าสิบเป็น feature ที่โอ้โหมาบ่อยแล้วนะ นะ feature ที่ห้าแล้วเจ้าฟิลิกนะผมห้าแล้วเหรอนะ feature ที่ห้าว่ะเจ้าฟิลิกป่ะนะโอเค แล้วก็มีเฮอร์โมโซครับผมนะเอโมโซไม่ใช่เฮอร์โมโซครับผมเอโมโซนะฮะเอโมโซครับเราเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังนะครับผมโดยตันเก้าสามนะฮะมีบ่วงแปดแปดกระโดดเก้าเจ็ดทำเกมรับเก้าสิบเอ็ดแล้วก็บอลวินนิ่งเนี่ยเก้าสอง acceleration แปดเจ็ดเปิดบอลแปดห้า speed เก้าสี่ speed ต้นแปดแปดแข็งแกร่งแปดหก stamina แปดเก้านะฮะเป็น feature แรกเลยนะผมเอเมโซฮะโอเค แล้วก็อ่าคาราสโกนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ นะฮะ เวลตันเก้าสาม เก้าสามทำเกมรุกแปดหกจบสกอร์แปดหกพลังกันยิงเก้าสาม บอลโทนเก้าห้าเลี้ยงบอลเก้าสี่เล่นมากับตัวแปดเจ็ด แล้วก็ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยแปดเจ็ดลูกตั้งเตะแปดหกความโค้งแปดหก speed กับ speed ต้นเนี่ยเก้าสี่นะฮะแล้วก็ stamina แปดห้าเป็น feature ที่สองนะผมนะคาราสโกนะผมโอเค ต่อไปเรามาดูของเรอัลมาดริดนะนำทัพโดยเบนเซม่านะผมเวอร์ชันนี้เก้าเจ็ดนะฮะ เบนเซม่าค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสามบอลดำตำแหน่งกองหน้าวิวตันเก้าเจ็ดนะฮะ เก้าเจ็ดทำเกมรุกเก้าแปดเลยค่อนข้างโอเคหาช่องดีนะนะเก้าแปดเนี่ยนะผมทำเกมรุกเก้าแปดจบสกอร์เก้าสองพลังการยิงเก้าสิบ บอลโทนเก้าเจ็ดเลี้ยงบอลเก้าสองเล่นมากับตัวเก้าสี่มีโมงเก้าสิบส่งสั้นแปดเก้านะฮะค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม speed แปดเจ็ดแข็งแกร่งแปดเก้า stamina แปดหก เป็น feature ที่สี่นะครับผมเบนเซม่านะฮะโอเค แล้วก็กูตัวนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสามบอลดำตำแหน่งอ่าผู้รักษาประตูนะฮะเวลตันเก้าสิบห้า มีพลังการยิงแปดแปดกระโดดแปดเก้านะโดดไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่ตัวสูงอยู่แล้วนะเอาจริงกูตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่ตัวสูงและกระโดดไม่เยอะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรแต่คิดดูดิ <laughs> นะแต่โอ้โหตรงนี้ตันนะนะมีแข็งแกร่งเก้าสิบแต่ค่าพลังผู้รักษาประตูเนี่ยก็ตันเหมือนกันนะเก้าเก้าหมดเลยนะผมเก้าเก้าหมดเลยนะนะลูกลากาสูงสูงน่าจะปัดได้ดีนะแต่ถ้าลูกเลียดเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ต้องลองนะผมกูตัวนะฮะแต่ตันเลยนะนะตันทุกอย่างนะครับผมโอเค แล้วก็มีเซกิโอรามอสนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่งกองหลังเวลตันเก้าสิบหกนะฮะอ่ามี balance แปดหกนะ balance แปดหกเต็มโมงเก้าหกกระโดดเก้าหกทำเกมรับเก้าสิบเอ็ดบอลนิ่งเก้าเจ็ด aggression เก้าหกนะฮะแล้วก็เปิดบอลแปดห้า speed แปดห้าแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina แปดเก้า เป็น feature ที่อู้เยอะ <laughs> เยอะเลยนะนะเป็น feature ที่หกนะรามอสมาเยอะเหมือนกันนะนะมาเยอะเหมือนกันเซคิโอรามอสนะฮะเป็น feature ที่หกแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็โทนี่โครสนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองกลางเวลตันเก้าหกนะฮะเก้าหกยืนกลางรับดูดีนะเก้าสามนะฮะอ่ามีจบสกอร์แปดหกพลังการยิงเก้าสองบอลโทรนเก้าเก้านะฮะเล่นมากับตัวแปดเจ็ดสองสั้นเปิดบอลเนี่ยเก้าแปดแล้วก็เก้าเก้านะฮะ แล้วก็มีแข็งแกร่งแปดห้า stamina แปดเจ็ดนะฮะเป็น feature ที่สี่โทนี่โครสนะครับผมโอเค แล้วก็จะมีราฟาเอลวารานนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะ เวลตันเก้าหกนะผมวารานยืนคู่ฟันได้เนี่ยปึกเลยนะแข็งโป๊ก <laughs> นะผมมีหมุงเก้าสิบกระโดดเก้าเก้าทำเกมรับเก้าเจ็ดบอลมันนิ่งเก้าหก aggression เก้าสิบ เปิดบอลแปดแปดฮะ speed เก้าสอง speed ต้นเนี่ยแปดห้าแข็งแกร่งเก้าห้า stamina แปดเก้านะครับผมเป็น feature ที่สามนะวารานนะโอเค แล้วจะมีเอเดนอาซานะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะเวลตันเก้าหก นะฮะยืนหน้าต่ำเก้าสี่ยืนกลางรุกเก้าห้านะครับผมทำเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์แปดแปดพลังงานยิงแปดสี่นะนะออกแนวไม่ใช่ไม่ใช่พวกจบสกอร์นะนะผมเน้นเน้นพวกครองบอล assist ส่วนใหญ่อาซานะฮะ อ่าบอลโทรนเก้าห้าเลี้ยงบอลเก้าเก้าแล้วกับตัวเก้าหก balance เก้าแปดตรงนี้ก็สุดเหมือนกันนะฮะส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดห้า speed เก้าสอง speed ต้นเก้าสี่แล้วก็ stamina แปดห้านะครับผมเป็น feature ที่สองเท่านั้นนะผมอาซา feature ที่สองนะฮะมาไม่บ่อยมาไม่บ่อย เพราะว่ามันเจ็บบ่อยไงมันเลยมาไม่บ่อยนะโอเค แล้วก็บาลเบเด้ครับผมคนนี้ค่อนข้างทีเด็ดเลยของมาดริดนะฮะ อ่าค่าพลังเริ่มต้นที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะเวลตันเก้าห้านะครับผม มีพลังการยิงเก้าสาม ball control เก้าสองเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดเล่นบอลกับตัวเก้าสองนะฮะแล้วก็ acceleration เก้าสาม สองซ้ายเก้าสองเปิดบอลเก้าสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็มี speed เก้าสิบเอ็ด เอ่อ speed ต้นแปดเก้าแข็งแกร่งแปดเจ็ดแต่ stamina ในเก้าห้าเลยค่อนข้างเยอะเป็น feature ที่สองนะผมบาลเบเด้นะฮะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายครับผมก็ต้องเป็นเทพลูคัสนะ ลูคัสบัตเกรตนะผมค่าพลังเริ่มต้นที่แปดสิบห้าบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ ดูตันเก้าสิบเอ็ดนะนะเก้าสิบเอ็ดเอ่อ อ่า ball control เก้าสิบเลี้ยงบอลเก้าสอง balance แปดเก้ามีเปิดบอลแปดห้า speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ stamina เก้าสิบสี่เป็น feature แรกด้วยนะผมบาร์เกรตนะฮะโอเค อันนี้ก็สองทีมจากสเปนนะผมต่อไปเรามาดูสองทีมจากอ่าอังกฤษบ้างนะผมเป็นเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะโอเคก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมโอเคเรามาดูของซิตี้ก่อนนะผมก็จะเป็นอ่าเควินเดอบรอยนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าห้าบอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะ เวลตันเก้าเจ็ด นะเก้าเจ็ดยืนกองกลางเก้าหกนะทำเกมรุกเก้าสิบจบสกอร์แปดหกพลังกันยิงเก้าสอง ball control เก้าหกเลี้ยงบอลเก้าห้าแล้วมากับตัวเก้าหก สองสั้นเปิดบอลเนี่ยเก้าเก้าอยู่แล้วนะนะลูกตั้งเตะแปดเจ็ดความโค้งเก้าห้า stamina เก้าสองเป็น feature ที่โอ้โห เป็น feature ที่เจ็ดนะครับผมโอ้โหเดบรอยนะฮะน่าเทียบค่าพลังเหลือเกิน feature เจ็ด feature นะครับผมโอ้โหอย่างเยอะนะเวอร์ชันไหนดีสุดเดบรอยนะมันมีตัวเก้าแปดอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะโอเค แล้วก็จะมีอาเกโร่ครับผมนะเซคิโออาเกโร่ค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสามบอลดำตำแหน่งกองหน้านะฮะเวลตันเก้าหก นะทำเกมรุกเก้าแปดจบสกอร์เก้าเจ็ดพลังงานยิงแปดเก้าดีนะ ดีนะทำเกมรุกดีจบสกอร์แบบอย่างคมๆอ่ะยิงคมแต่ยิงไม่แรงนะคนนี้นะ ball control เก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดและบอลกับตัวเก้าสอง balance เก้าสิบเอ็ดนะฮะมีกระโดดแปดหก แล้วก็ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นแปดแปดนะครับผมอาเกโรเป็น feature ที่สองนะมาไม่บ่อยนะมาไม่บ่อยอาเกโรก็น่าลองนะนะยิงคมแต่ยิงไม่แรงนะคนนี้เน้นทิศทางซะมากกว่าแล้วก็หาช่องค่อนข้างโอเคนะครับผมอาเกโรนะฮะ แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงครับผมค่าพลังเริ่มต้นที่เก้าสิบสองบอลดำตำแหน่ง R ไม่ใช่ R ดิ L นะฮะ แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะเวลตันเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดว่ะยืน เอ็ม เอฟ เก้าสิบสี่ อาร์ เอฟ เก้าสิบสี่หน้าเป้าเก้าสิบสาม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสี่หน้าต่ำเก้าสิบสี่ได้หลายตำแหน่งอยู่นะแต่ก็ไม่ได้แบบเด่นมากนะครับผมอ่าทำเกมรุกเก้าเก้าเอ้ยดีจังวะนะทำเกมรุกเก้าเก้าเลยเหรอโอ้โห อืม ถ้าขึ้นเกมฝั่งขวา แล้ว assist ให้สเตอร์ลิงยิงฝั่งฝั่งซ้ายน่าจะน่าจะดีเลยนะ ถ้าถ้าขึ้นเกมดีขนาดนี้นะฮะ เก้าเก้า นะนะจบสกอร์แปดเจ็ด พลังการยิงแปดห้า แล้วก็ ball control เก้าสี่ เลี้ยงบอลเก้าหก และบอลกับตัวเก้าสิบเอ็ด balance เก้าเก้า นะฮะส่งสั้นแปดแปด เปิดบอลแปดหก speed เก้าแปด speed ต้นเก้าเก้า เฮ้ยได้ speed ด้วยว่ะนะ stamina แปดเก้า เป็น feature ที่สี่นะผมสเตอร์ลิงนะฮะอุ้ยดีนะสเตอร์ลิงดีนะนะ แล้วก็จะมีเอเดสันนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะยูตันเก้าสี่พลังการยิงเก้าเก้าบ้าไปแล้ว <laughs> นะพลังยิงเก้าเก้ากระโดดแปดเจ็ดเปิดบอลแปดเจ็ดแข็งแกร่งเก้าสิบ นะมีปัดบอลที่ไม่ตันนะนะปัดบอลเก้าแปดอีกอันเดียวเองนะผมนะถ้ารถเปิดบอลมาใส่ตรงนี้นะจะเทพเลยเก้าเก้าเนี่ยนะผมเอเดสันนะฮะ อ่าเบรโดซิวานะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบบอลดำตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะฟิวตันเก้าห้า เก้าห้ายืนกลางรุกเก้าสี่กองกลางเก้าสามได้อยู่นะนะทำเกมรุกแปดเก้าจบสกอร์แปดเจ็ดบอลโทรนเก้าเก้าเลี้ยงบอลเก้าเก้าและบอลกับตัวเก้าหก balance เก้าเจ็ด สองสั้นแปดเก้าเปิดบอลเก้าสิบความโค้งเก้าสิบ speed ต้นแปดเก้า stamina เก้าสามนะฮะเป็น feature แรกนะผมเบรโดซิวาฮะน่าลองนะครองบอลอย่างสุดนะผมโอเค กุนดูกันนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะวิตันเก้าสาม เก้าสามทำเกมรุกเนี่ยแปดห้านะฮะบอลตรงเก้าสามเลี้ยงบอลเก้าสองเลี้ยงบอลกับตัวแปดเก้า balance เก้าสิบ สองสั้นเก้าห้าเปิดบอลแปดแปดแล้วก็ความโค้งแปดห้านะฮะ มี speed ต้นแปดห้า stamina แปดหก นะผมที่เด่นๆนะฮะเป็น feature ที่สองนะผมนะฮะ feature แรกก็เพิ่งจะมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะผมวันนี้เป็น feature ที่สองนะฮะสำหรับคุณดูกันโอเค แล้วก็มีจอห์นสโตนนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหลังวิตันเก้าสามพลังการยิงแปดห้าบอลตรงแปดเก้าเลี้ยงบอลแปดสามเลี้ยงบอลกับตัวแปดหก balance แปดเจ็ด นะฮะมีหม่งแปดห้ากระโดดเก้าสิบเอ็ดทำเกมรับเก้าเจ็ดบอล winning เก้าสาม aggression เนี่ยเก้าสองนะฮะโอเค แล้วก็ส่งสั้นเก้าสิบเอ็ดนะฮะมีเปิดบอลแปดห้า speed แปดห้าแข็งแกร่งแปดเก้า stamina เก้าสิบเอ็ดเป็น feature ที่สองครับผมจอห์นสโตนนะโอเค แล้วก็มีไคลวอลเกอร์นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งแบ็คขวานะยูตันเก้าสามมีพลังการยิงเก้าสิบนะโอ้โหแต่ก็ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะนะเกมรับก็อืม speed ป่ะได้ speed ได้ speed นะผม speed เก้าเก้า speed ต้นเก้าสิบแข็งแกร่งแปดห้า stamina เก้าแปดว่ะโอ้โหเน้นตรงนี้ล้วนๆเลยว่ะนะล้วนๆตรงนี้เลยผม speed แข็งแกร่งแล้วก็ stamina เยอะนะวอลเกอร์เป็น feature ที่สองนะผมโอเค แล้วก็มาดูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมแมนยูนะฮะ นำทัพโดยเดเคียนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง บอลดำนะฮะผู้รักษาประตูยูตัน เก้าสิบสี่นะฮะมีกระโดด เก้าสิบ อุ้ยแม่ไม่ตัน <laughs> นะแข็งแกร่ง แปดสิบหก นะผมขาดปัดบอลแค่อันเดียวนะผมนะ ปัดบอล เก้าสิบแปด นะ เด เค อาร์ โอเค แล้วก็จะมีคาวานี่นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งกองหน้าตัวตัน เก้าสิบสี่ นะเก้าสิบสี่ ทำเกมรุก เก้าสิบแปด นี่แหละ หาช่องดีมากเลยนะทำเกมรุก เก้าสิบแปด จบสกอร์ เก้าสิบสอง พลังการยิง เก้าสิบเอ็ด นะฮะ มีบอลโทรน แปดสิบห้า เลี้ยงบอล แปดสิบห้า มีโมง เก้าสิบห้า กระโดด เก้าสิบสอง แล้วก็ลูกตั้งเตะ แปดสิบเจ็ด ความโค้ง แปดสิบห้า นะฮะ มีสปีด แปดสิบเก้า แล้วก็สปีดต้น แปดสิบสอง แข็งแกร่ง แปดสิบห้า stamina แปดสิบเก้า เป็น feature ที่สองเท่านั้นนะ มาไม่บ่อยเหมือนกัน คาวานี่นะฮะ แล้วก็มาซิยาลนะผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่งกองหน้า ยูตัน เก้าสิบหก นะฮะ เก้าสิบหก ทำเกมรุก เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ เก้าสิบสอง พลังการยิง เก้าสิบสอง บอลโทรน เก้าสิบสี่ เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า เล่นมากับตัว แปดสิบเก้า balance แปดสิบแปด มีโหม่ง แปดสิบเจ็ด มีความโค้ง แปดสิบหก สปีด เก้าสิบเจ็ด สปีดต้น เก้าสิบสี่ stamina แปดสิบเจ็ด ความเร็วได้นะฮะ ความเร็วได้ มาซิยาลเป็น feature ที่สี่นะผม โอเค แล้วก็จะมีฟันบิสก้านะครับผมนะฮะฟันบิสก้าค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่งเบ็กขวา ดูตัน เก้าสิบห้า นะผมมาบ่อยอยู่นะบิสก้าเนี่ยมาบ่อยนะ เจอบ่อย <laughs> นะผม มีเล่นมากับตัว แปดสิบหก balance เก้าสิบสาม นะฮะทำเกมรับ เก้าสิบ ball winning เก้าสิบเก้า aggression แปดสิบเก้า แล้วก็สปีด เก้าสิบเก้า สปีดต้น เก้าสิบห้า stamina เก้าสิบแปด นะฮะ ค่อนข้างโหดเหมือนกันเรื่องความเร็วเรื่อง stamina นะผม เป็น feature ที่ ห้า เลยนะ มันบิสก้ามาบ่อยนะ มาบ่อยนะ แล้วก็จะมีฟาเดเบกนะผม คนนี้ไม่ค่อยมา น่าจะเป็น feature แรกนะผม นะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะโรตัน เก้าสิบสี่ ทำเกมรุก แปดสิบเก้า จบสกอร์ แปดสิบเก้า พลังการยิงแปดเอ่อเก้าสิบเอ็ด นะฮะ บอลตรง เก้าสิบสอง เลี้ยงบอล แปดสิบแปด และมากับตัว เก้าสิบสาม มี aggression เนี่ย แปดสิบแปด ส่งสั้น แปดสิบเก้า เปิดบอล แปดสิบห้า สปีด แปดสิบหก สปีดต้น แปดสิบสี่ นะฮะ แข็งแกร่ง แปดสิบเก้า stamina เก้าสิบสาม เฮ้ย feature ที่สองว่ะนะ เป็น feature ที่สองนะผม โอเค แล้วแล้วก็มีเฟร็ดนะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะยูตัน เก้าสิบสาม นะผม เฟร็ดนะฮะ อ่า มีพลังการยิง แปดสิบเก้า บอลโทรน แปดสิบเก้า เลี้ยงบอลเนี่ย แปดสิบหก แล้วกับตัว เก้าสิบสี่ balance เก้าสิบสอง มีกระโดด เก้าสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ส่งสั้น แปดสิบแปด เปิดบอล เก้าสิบ สปีดกับสปีดต้นเนี่ย เก้าสิบ นะฮะ และ stamina เก้าสิบเจ็ด เลยนะผม เฟร็ดนะฮะ เป็น feature แรกเหมือนกัน คนนี้ โอเค แล้วก็มาที่ไบยี่นะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะตัวตันเก้าสิบสามนะฮะอ่าลูกมีลูกโหม่งเก้าสิบกระโดดแปดเก้าทำเกมรับเก้าสี่บอล winning เก้าสอง aggression เนี่ยเก้าสี่นะฮะแล้วก็ speed แปดแปดแข็งแกร่งเก้าสี่ stamina แปดเจ็ดเป็น feature แรกนะผมนะฮะ ไบยี่โอเค แล้วก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายครับผมของแมนยูแล้วก็ของชุดนี้แล้วนะครับผมก็คือลุคชอนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่งเบ็กซ้ายนะฮะวิวตันเก้าสี่มีพลังการยิงแปดหกบอลทรนแปดห้าเลี้ยงบอลแปดห้าและบอลกับตัวแปดห้าแล้วก็ balance แปดเก้านะฮะแล้วก็มี ball winning แปดห้า aggression แปดเก้าเปิดบอลแปดแปดนะฮะ speed เก้าสอง speed ต้นเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ stamina แปดแปดเป็น feature ที่สามนะครับผมลุคชอนะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับสี่ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะฮะก็แมนยูก็น่าสนนะนะแมนยูอย่างเงี้ยแมนซิตี้คือน่าสนหมดเลยอ่ะ <laughs> คือต้องเปิดอ่ะนะแมนยูแมนซิตี้มาดริดเอตเลติโกมาดริดอย่างเงี้ยคือต้องเปิดปะนะ หนึ่งพันสองร้อย ทองหายแน่ๆนะหายแน่ๆโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.